มาแล้วครับ รอกมาใหม่ Pioneer Pioneer นะฮะ ตัวนี้เป็นรุ่น Inshore Inshore มีเบอร์อะไรบ้าง มาดูกัน เท่าที่เห็นณตอนนี้มีเบอร์ปั๊บปั๊บปั๊บสี่พัน สี่พันแล้วอะไร ห้าพัน หกพัน นะครับ Inshore ถูกต้องไหมคุณไม้ Inshore ครับ เบอร์ สี่พัน ห้าพัน และ หกพัน เริ่มกันที่แรงเบรก เจ็ด กิโล เก้า กิโล เก้า กิโล ไซส์ต่างกันเลยครับ ในกล้องเห็นชัดไหม ใช่ใช่ กำลังเบรก เก้า กิโลเลยครับ max drag เลยครับ เจ็ด กิโล เก้า กิโล เก้า กิโล สี่พัน ห้าพัน เก้าพัน เออ เก้าพัน ได้ไง หกพัน สิ ตากล้อง
ครับ
ช่วยหน่อย
ใช่ครับ
ไม่ช่วยทำไม กินหักเงินเลย <laughs> อ่ะ เบอร์ สี่พัน รอบจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง เบอร์ ห้าพัน รอบจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า เอาจำง่ายๆนะ แล้วเบอร์ หกพัน รอบก็อยู่ที่ สี่จุดเก้า เช่นกัน เรามาดู detail อ้าวกล้องมาใกล้ๆ ดูเบอร์ สี่พัน เรามาดู สี่พัน ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวตาม เก้าพัน ผมจะหมุนรอบกล่องให้ดูชัดๆนะฮะ กล้องชัดไหม ราคามานี่นะ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ นะ เบอร์ สี่พัน เดี๋ยวท้ายคลิปก็จะบอกให้อีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเบอร์ สี่พัน ราคาเท่าไหร่ ตัวนี้น้ำหนักเบรกอยู่ที่ เจ็ด กิโลนะครับ สี่ ลูกปืน สแตนเลส ball bearing ตัวนี้ไม่มีสวิตช์การตีกลับแล้ว คือจะอยู่ในตัวเลยนะฮะ อินโช อินชอ ต้องบอกอินชอ พัดด้วย พัดตัวบวก บวกคือพัดนะฮะ เบรกอยู่ที่ เจ็ด กิโล เบอร์ สี่พัน นะฮะ ตามมาด้วยลูกปืน สี่ ตลับ รอบ รอบอยู่ที่ ห้าจุดสอง ตัวนี้รอบ รอบถือว่าไม่ได้สูงมากนะฮะ ถ้าเบอร์ใหญ่ขึ้นมารอบจะอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะฮะ ตัวนี้เบอร์ สี่พัน แขนกว้านสายดู ดูครับ ใหญ่มาก ปาก ตรงที่เทสายออก ถือว่าตีลื่นนะ ตัวนี้ตีลื่น น็อปเป็นไง นี่ ทรงนี้ มีโลโก้ มีโลโก้ Pioneer ตรงนี้ นะครับ ดูครับ มีกันลื่น เวลาเราใส่สายนะครับ มีตัวล็อกสายให้ เสียงเบรกเป็นไง เสียงไม่ค่อยดังมาก เสียงหวานหวาน
อืมเสียง
อันนี้เสียงมาแบบผู้ดีอ่ะ
ครับนุ่มๆหวานๆนะ
ฟัง นุ่มหวานหวาน เสียงผู้ดีครับ เอ้า ตัวนี้เป็น Tot Water อ่านถูกไหมคุณไม้ Tough เหรอ
ครับซีรีส์
อ่า Tough Salt Water Series นะครับ ลายหน้าตัด ศูนย์จุดสาม ใส่ได้ สองร้อยสามสิบ เมตร ศูนย์จุดสามห้า ใส่ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร เบอร์ สี่พัน นี่ถือว่าใหญ่นะ เบอร์ สี่พัน นี่ถือว่าจุสายได้เยอะ เยอะนะ ไม่ใช่ใหญ่ จุสายได้เยอะอยู่นะฮะ ดูก้านสายใหญ่มาก ความลื่นถือว่าลื่น เบรก ถ้าใครชอบเบรก เบรกเสียง เสียงดังอ่ะ มันก็ไม่เหมาะ แต่นี้จะดังแบบนุ่มๆ เสียงนุ่มๆ ลองมาหมุนเบรกดู หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้หมุนยังไม่สุดนะ โอ้ย เอามือช่างภาพดิ อ่ะ หมุนดิ
ไหนครับ
ลองบิด บิดไม่ไปดู อืออันนี้ยังไม่หมด ไม่ไปละ ไหลเลยอะ เบรกหนักนะ โอ้ อ่ะ เดี๋ยว หมุนตัวนี้ให้ดู เปิดฝาให้ดู บางคนเขาอยากดูฝาข้างในเบอร์ สี่พัน นะฮะ เบอร์ สี่พัน น้ำหนัก เจ็ด กิโล มาดูข้างกล่อง กดหยุด stop ไว้เลยนะ ถ้าอย่างนี้นะ ถ้าลูกค้าท่านไหนดูไม่ชัด ไม่ใช่ ไม่ใช่ช่างภาพให้หยุด คือให้หยุด pause อะ YouTube อะ เปิดหยุดดูเลย คือตรงเนี้ยเขาระบุมาชัดเจนเลยนะครับ เบรก เจ็ด กิโล รอบอยู่ที่ ห้าจุดสอง อ่ะ ชี้ตรงนี้นะ รอบอยู่ที่ ห้าจุดสอง ความจุสายนะครับ หน้าตัดมิลลิเมตร ความยาว ความยาวกี่เมตรนะฮะ ศูนย์จุดสามศูนย์ ใส่ได้ สองร้อยสามสิบ เมตร ศูนย์จุดสามห้า ใส่ได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมตร นะครับ นี่ แม็กแดกอยู่ที่ เจ็ด กิโล ลูกปืนอยู่ที่ สี่ ตลับนะฮะ สามบวกหนึ่ง ที่ตัวตีกลับอีกหนึ่ง นะฮะ เดี๋ยวเราจะหมุนให้ดู ถอดฝามา นี่มีซีลยาง ซีลยางอยู่ตรงนี้นะฮะ กันน้ำเข้าฝานี่นะครับ นี่มีตัวเข้าฝาตรงนี้ เขาจะมีเดือยๆเหมือนสันเขื่อนอะเห็นไหมแหวนแหวนลอยลอยอยู่ตรงนี้นะฮะ นะ ระบบคลิกเสียง เฮ้ย คลิกเสียงเป็นรุ่นไหนเนี่ย ตรงนี้ดูฝาข้างในนะฮะ เสียงน่าจะเกิดจากตรงไหนเนี่ย เสียงเกิดจากนี่ ในในฝาเบรกตรงนี้เลยนะครับ เพราะตัวนี้มันเป็นเหมือนคล้ายๆลูกปืนเป็นบูทนะฮะ เป็นบูท แกนใหญ่มาก บอกเลยว่าแกนใหญ่ อ่ะ ใส่ ใส่เหมือนเดิม ตัวนี้คือเบอร์ สี่พัน นะฮะ ต่อมาเดี๋ยวมาดูเบอร์ ห้าพัน กันนะฮะ ดูเบอร์ ห้าพัน เสียงนุ่มอ่ะ เสียงแบบผู้ดีมาก อ่ะ มาดูเบอร์ ห้าพัน กันต่อ ใช่ นุ่มนวล นี่ช่างภาพจำเป็นครับ ช่วงนี้คุณไม้ไม่ออกนี่ต้องหาผู้ช่วยมาแทนครับ รับสมัครผู้ช่วยนะฮะ ถ่ายวิดีโอได้รอกตกปลา <laughs> อ่ะ มาดูเบอร์ ห้าพัน มาดูเบอร์ ห้าพัน อินโชเบอร์ ห้าพัน พี รอบอยู่ที่ สี่จุดเก้า นะฮะ จุสายได้เยอะขึ้น หน้าตัด ศูนย์จุดสามห้า ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร หน้าตัด ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ได้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร นะฮะ ตัวนี้มีลูกปืนกันกลับอยู่ด้วย อยู่ด้วย น็อปตัวนี้ก็ใหญ่ ดูดิ ใหญ่ไหม ใหญ่นะฮะ แขน robot ตัวนี้แขนเป็น แขนเป็นอะไรเนี่ย แขนเป็นอะไร อ้าว อย่าบอกแขนเกลียวนะ นี่ลูกปืนสแตนเลส ลูกปืนสแตนเลส ปิดฝาก่อน ปิดก่อน ปิดก่อน จะบอกแขนเกลียว แขนเกลียวด้วย แกะมาทุกรุ่น แขนเกลียวสแตนเลส จาระบีเยิ้ม เยิ้มเยิ้มเลยนะฮะ แขนเกลียวนะครับ ทรง robot นะฮะ Pioneer รุ่นใหม่ๆมานี่เป็นแขน robot เกลียวหมดละนะ ตึงมือพอนะฮะ ตัวนี้ spool ก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะ เบอร์ ห้าพัน รอบ สี่จุดเก้า นะครับ รู้สึกเบรกตัวนี้ดังนะ เบอร์นี้ดัง
ครับเหมือนเดิม
เดี๋ยวเดี๋ยวรุ่นเมื่อกี้นี่น่าจะไม่ดัง เดี๋ยวอาจจะทำให้ดังได้นะฮะ อ่า spool เป็นอลูนะฮะ แขนกว้างใหญ่นะครับ โช้คแขนนี่แข็งแรงนะ แข็งแรงนะคุณไม้ อ่า คุณไม้ลูกค้าเข้าร้านนะครับ นี่มาดูตัวนี้มีโลโก้ Pioneer กล้องไม่ชัดบอกนะฮะ อ่า
จะมีเงา
ตัวนี้ก็ระบุเลยครับว่า Max Drag เก้า กิโลเหมือนกันนะฮะ เบอร์ สี่พัน บอกไหม อ่า เบอร์ สี่พัน ก็บอก Max Drag เจ็ด กิโล ใครถามก็ชูรอกให้ดูเลยครับว่าแรงเบรกของตัวรอกอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ แขนเกลียว แขนทรง robot นะฮะ knob ก็เป็น เขาเรียกว่าทรงอะไร ลักบี้ T-bar T-bar เล็กดีกว่านะ มันมี T-bar ใหญ่ด้วยนะ Pioneer Inshore Inshore มีอะไรอีกนะเบอร์ ห้าพัน รอบ สี่จุดเก้า อ่ะมาดู กล้องใกล้ๆ ใครดูไม่ทันให้กดหยุดดูไว้เลยนะฮะ นะ ตามนี้สีลูกปืนเท่ากันรอบ สี่จุดเก้า แรงเบรกอยู่ที่ เก้า กิโลครับ สายที่ใส่แล้วก็จุสายนะครับ ตามนี้นะครับ ศูนย์จุดสามห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร นะครับ ตัวนี้เป็นอลู นี่ตัวนี้ตัวนี้เป็นอลู อ่ะถอดฝานี่ใหญ่ใหญ่กว่าเมื่อกี้ขึ้นมานะ น้ำหนักระบุไหม ตัวนี้น้ำหนักไม่ได้ระบุนะฮะเราก็ตามนี้แล้วกัน อยากรู้เดี๋ยวชั่งให้ทีหลังนะ แต่ชั่งร้านเสียเอาไปชั่งปลาชะโดวันนั้นสิบกิโลเครื่องน็อกเลย นี่ เหมือนกันนะ ใช่ไหมช่างภาพ
ครับ
อ่าเหมือนกันแกนใหญ่ขึ้น
ยังไงขึ้น
นี่แกนใหญ่ขึ้น แกนใหญ่ขึ้นอ๋อนี่มีลูกยางด้วยตรงนิ้วชี้ผมนะ มีลูกยาง ตรงนี้ก็มียางกันน้ำ ตัวนี้นะครับมีสันเขื่อน <laughs> เขาเรียกว่าอะไร นะ
คอ
มันเหมือนสปริงเวย์อ่ะกันน้ำมันเข้ามาอยู่ด้านในอ่ะถ้ามันลงมันก็ลงขอบนอกนี่ไงใช่ไหม เออไม้คลิกเสียงนี่อยู่ตรงฝานี่เลยใช่ไหม อ่าคลิกเสียงอยู่ตรงฝานี่นะ ใส่ไป ใหญ่ไหมคุณโอม
ครับ
อยากเอาไปตกอะไรดี ตกปลาดุก
ดูบึกบึน
อ่าปลาบึกอ่ะ อ่ะ อันนี้เบอร์ห้าพัน เก้ากิโลไม่ต้องลองแล้วมั้ง อย่างแข็งนะ
เผื่อคนอยากดูครับ เผื่อคนอยากดู
เดี๋ยวจะเอามือช่างภาพนั่นแหละหมุนน่ะ ไหนมือช่างภาพหมุนไปด้านนี้ดิ
ด้านไหนครับ
หมุนไปด้านนี้อ่ะ
ด้านนี้แหละนี่ปิดปิดข้างขวา
อ่ะกล้องจับว่า หมุนไปตามเข็มนาฬิกาใช่
ครับ
<laughs> ไม่หมุน ไม่หมุนแน่นนะแน่นนะ
เออ แน่นแน่นครับแน่น
บอกเลยเก้ากิโลนี่แน่นมือคนยังไม่ไปนะ อ่ะคลาย เราใช้เสร็จเราต้องคลายเบรกทุกครั้งนะเดี๋ยวเบรกติด เบรกลื่นตัวนี้เบรก smooth มากนะบอกเลย ถามว่าลื่นไหม
เสียง เสียงมันดู แข็งแกร่งกว่าตัวเมื่อกี้ครับตัวเมื่อกี้จะนิ่มๆนี่มันจะสายบุกบุกลุยๆหน่อย
ใช่ใช่ อินโชอินชอ อันนี้เบอร์ห้าพันป่ะ ห้าพันผ่านไป มาครับตัวนี้คือเบอร์ หกพัน นะฮะ Pioneer Inshore นะครับเมื่อกี้เบอร์ ห้าพัน พูดใหม่อีกครั้งนะครับเมื่อกี้คลิปตัดลูกค้าโทรเข้ามาครับ เบอร์ ห้าพัน จะอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทเดี๋ยวท้ายคลิปเราบอกให้อีกครั้งหนึ่งนะฮะตอนนี้มาดูเบอร์ หกพัน Inshore เบอร์ หกพัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับดูรายละเอียดข้างกล่องครับ สี่ลูกปืนนะครับตามนี้เลย ง่ายๆ คร่าวๆ รอบเกียร์อยู่ที่ สี่จุดเก้า ต่อ หนึ่ง แม็กแดกอยู่ที่ เก้า กิโล ลายสาย ศูนย์จุดสามห้า ใส่ได้ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เมตร ศูนย์จุดสี่ศูนย์ ใส่ได้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร spool เหมือนกัน อลูมิเนียมนะครับ มาดู รูปร่างหน้าตา knob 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 อ๋อ ตัวนี้เป็นน็อตประแจขันยึดเพจไปเลยนะ เพจโลโก้ไปเลยนะ แขน robot แขนเกลียวนะฮะ จับเต็มมือเลย บางคนก็จับอย่างนี้ jig cast jig cast saltwater ฝา โอ้ ตัวนี้เบรกก็นุ่ม แต่ตัวนี้เบรกเบามาก เดี๋ยวต้องให้คุณไม้ดูให้ นี่นะครับ เสียงเบรก spool นี่ใหญ่ ใหญ่กว่าเบอร์ ห้าพัน ไปอีก อีก อีก อีกเยอะนะ เป็นไงบ้าง มาดูครับ รูปหน้าหน้าตา เหมือนเบอร์ ห้าพัน แต่ต่างกันที่การจุสาย รอบเท่ากันเป็นรอบ สี่จุดเก้า นะครับ เบรก เก้า กิโลเท่ากันนะ มาดู เดี๋ยวให้ดูข้างกล่อง คุณโอม เข้ามาดูใกล้ๆ ด้านล่างเบอร์ ห้าพัน ด้านบนเบอร์ หกพัน ดูความต่างสายดิ เห็นไหม หกพัน หกพัน จุสาย ศูนย์จุดสามห้า อันนี้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ด้านบน หนึ่งร้อยเก้าสิบ หกพัน จุสายได้เยอะกว่านะฮะ ดู แขนใหญ่มากอะ่ะ แขนกว้างนี่ใหญ่ ใหญ่จริงๆ ถามว่าลื่นไหม ลื่นนะครับ ลื่นมาก ราคา หนึ่งพันหกร้อย เออ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาท แหม พูดผิดมีฮาเลยนะคุณไม้ <laughs> ขายราคานี้เลยนะ
เออมันเก้าร้อยที่ไหน
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท
เออ
เบอร์ หกพัน นะ เออ แม็กเด็ก แม็กแดก เก้า กิโล โอ้โห แขนใหญ่ไหม ถ้าอย่างนี้ถือว่าใหญ่ไหม ใหญ่นะ ถือว่าใหญ่เลย เบรก เก้า กิโลนี่ก็ถือว่าหนัก saltwater เหมือนกัน ฝาเบรกตัวนี้ เสียงเบรกก็จะเกิดจากตรงนี้นะ คุณไนท์ จริงเหรอ
ไม่ใช่
เกิดจากตรงไหน
แกะแกะฟูดูสิครับ
อยู่ไหน
นะเป็นฟูสิครับ
ไหน
อยู่ข้างในนี่เลยครับ
อยู่ข้างใน spool เลยเหรอ
แต่ว่าตรงนี้มันเหรอ
ไม่ใช่ เอา เอา งงแล้ว เมื่อกี้ถามคุณไม้ผมนึกว่าเสียงเบรกเกิดจากนี่ไม่ใช่นะ มันน่าจะมาจากแกนกลางนี่แน่เลยคุณไม้ เนี่ย ตรงที่เป็นทองเหลืองอะ่ะ นะ
ก็ไม่ได้มาจากฝาเนี่ยเหรอ
ฮะ
ไม่ได้มาจากฝาเนี่ยเหรอดูสิ
เออ ใช่ เมื่อกี้พูดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ
ถูกถูกต้องแล้วมัน
ตอนแรกเราหันไปถามคุณไม้คุณไม้บอกมาจากฝา
มาจากฝาเหมือนกัน ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมไม่ได้บอก
<laughs> แต่นี้เขาซ่อนซ่อนเสียงอยู่ในสปูล
ไม่น่าใช่นะ
ฮะ
น่าดีบอลนี้ เต็มเป็นรองเป็นรองนะ
เออ อ๋อ น่า น่าจะมาจากตรงนี้
แต่ไม่ดูนะ
ตรงนี้ก็ไม่น่าใช่นะ
แต่ไม่ดูนะ
เออ ตรงนั้นเมื่อกี้ผมหมุนก็ไม่มีเสียงนะ เอาละกัน ก็มีเสียงมาจากตรงสปูลนี่ละกัน <laughs> ไม่ใช่มาจากตรงฝานะ ฝานี่ก็มีซีลยางให้นะครับ เหมือนกันเลย สี่พัน ห้าพัน หกพัน นะครับ เบอร์ สี่พัน อ่ะ มาบอกเบอร์ สี่พัน ราคา หนึ่ง หนึ่งสี่เก้าศูนย์ เบอร์ สี่พัน นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท เบอร์ ห้าพัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาท แล้วเบอร์ หกพัน ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาท ค่าจัดส่ง อี เอ็ม เอส ชิ้นละนะ แปดสิบ บาท นะครับ สองชิ้นเราคิด หนึ่งร้อยห้าสิบ นะ สองกล่องเนี่ย แพ็คให้เลยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อี เอ็ม เอส นะครับ นะ สอบถามกันเข้ามาได้ อยู่กันที่ร้านข้ามขอบ อ่ะ สรุปเสียงเบรกมาจากไหนคุณไม้รู้ยัง
ยังไม่รู้
ผมว่าน่าจะมาจากในเนี้ย
น่าจะข้างในนี่นะ
นะ เสียงเบรกน่า น่าจะมาจากในนี้นะฮะเพราะแผ่นเบรก
น่าจะ
แผ่นเบรกอยู่ด้านบน แผ่นใหญ่มาก
ยาเยียด
แผ่นเบรกใหญ่มาก ต้องแกะตัวนี้ออกมานะฮะ สรุปว่าเสียงมาจากข้างในนี่เลย เขาเก็บงาน ก็ถือว่าโอเคนะ ตั้งแต่แกะรอกมาเพิ่งเคยเห็น สำหรับผมนะ ใครที่ใช้มาเยอะอาจจะรู้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาบอกผมหน่อยละกัน อันนี้ผมก็แกะมาให้ดูดูดิ จระบีเยิ้มเลย ซื้อไปไม่ต้องอะไรมาก เอาละ ไปกันก่อน คลิปหน้าจะเป็นรอกหรือว่าคันตกปลาก็รอติดตามชมนะฮะ ไปแล้วครับ ขอบคุณครับที่รับชมแล้วก็ติดตาม บ๊ายบาย